ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมกับผมนาย ที พี Channel นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นกับใครครับ ชื่อบอกชื่อหน่อย
ผมชื่อโฟมครับ
อะไรนะครับ
เป็นแขกรับเชิญ มา
Oh my god, he's using aimbot, guys.
ชื่อโฟมครับเป็นแข กรับเชิญนะ
Please report, thank you.
ได้มาร่วมครับ ที วี Channel
That guy, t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 he aimbot.
โอ้โอ้ เด็กไกลเด็กไกลแล้ว โอเคนะครับ
Or wallhack.
เราจะไปลุยกันเลยนะครับ อย่าง
And he's still calling me a feeder.
อย่างแรกเราต้องรอเขาเข้ามาก่อนนะครับ
What a hacker. Oh, uh, what a noob.
ผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผม รอโหลดคุณเล่นก่อนเลย
A hacker calling other people's noobs when they're just hacking.
ผมก็ไม่เล่น ผมเล่นไม่เก่งมากของแค่สามหกเองครับ
Wow.
ของสาม หก
And you sound like a girl. A really tiny girl.
เฮ้ย อย่างมัน
อ่ะผมเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวมันต้องน่าสงสัยมากเลยนะครับ
You died to me, feeder, noob,
คุยอะไรของ คุณ
piece of shit.
นะผมไม่รู้
โอเค
Now go rage your mom.
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บโอ้โหเต็มเต็มนะครับ
คุณอยู่ไหนเนี่ย
Oh, lol, look, it's a tie.
โดนย้ายทีมครับ
เดี๋ยวผมกำลังไปหาเอ้าแป๊บนึงนะ
ทำไงดีครับ ผมก็ต้องไปลุยกับคุณแล้วล่ะ
Look, what a noob.
เอ้าผมก็ย้าย
I kill him and then he calls, he tells me that I'm a
ไป อ่า
โอเคครับ
noob. Yeah, I know, right? He's so stinky.
อาจจะมีเสียงฝรั่งนะครับ ผมปิดเสียงหมดทุกคนเลยเดี๋ยว
Wait, you have a mom? Oh wow, I didn't know that. I'm sorry. I, I thought you were momless.
โอ้ผมผ่านอันนี้ไม่ได้
I thought you were a fucking
อุ้ย
ปิดเสียงไม่หมดครับ ผมไม่ปิดเสียงคุณเดียว
โอ้ตายแล้วนะฮะ
คุณลองพูดดิ
ครับ
ฮัลโหลโอเคนะครับได้ยินนะครับ
อ๋อฮะ
โอเค
ผมปิดเสียงมัน
คลิกขวามันกระโดดได้ทันทีนะครับใครวะอุ้ยเจ็บเห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าผมเล่นกากผมชอบเกรียนดูฝั่งคนนะครับขอกินแคตาลูปลุงแป๊บหนึ่ง
อืม เออ เออก็กำลังไป
ครามครามมัว
อยู่ไหนเอ่ย ตายแล้ว
ครั้งแรกนะครับที่ผมเพิ่งเล่นด่านนี้
ให้ผม ให้ผมย้ายไปอยู่ฝั่งคุณเลยไหม
อย่าย้ายครับ
โอเคครับ อืม อืม
แต่คุณจะแพ้แล้วนะครับ
อืม
อุ๊ยเจ็บ ใครรู้จักอย่างด่านอย่างนี้ดีนะครับช่วยบอกผมก่อนกรุณาบอกผมด้วยนะครับ
ได้
เลยมันค่อยเป็นครับด่านนี้
โอ้ผมตายอีกแล้ว ผมผ่านตรงนี้ไม่เป็น
ไอ้เส้นอันสาย ผมจะชนะคนละครับ
ใช่ใช่ใช่
เม
ใครเป็นคน
แอดผมมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลิงก์ชื่อ Steam ผมไว้ด้านล่าง แมงเออ เอ้ยวิ่งมาเร็ว อ่าถอยหลังแล้ว
โอ้โหตายเลย
โอเคนะครับมีคนเรียกผมครับ
ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเลย
แป๊บนึงครับ
เออตก
เคลียร์ไปต่อกันเลยนะครับ
ตอนนี้ถ้าเกิด เราขโมยกระเป๋าเราไปแล้วเราก็ต้องไปตามให้มัน
โอ้ยเต็มเต็มมาครับ จางไม่เชื่อ มูสิคีเหรอ ถ้าใครรู้จักด่านนี้ดีผมจะย้ำนะครับ ช่วยกันรุณาบอกผมผมคิวได้แค่หนึ่งตัวเองครับ ผมกากอะไรครับผมบอกแล้ว ซื้อแตงโมเลตไงผม ผมบอกเลยว่า ไม่รู้ครับ อ่า เยี่ยม ชนะแล้วครับ
อืม
เอาตายอีกแล้ว ผมเล่นกากครับ ประกาศเลย เกาหลีของโคตรเยอะ
ผมก็เพิ่งจะมาเป็นครั้งแรก
ครับ โอเคครับ เออ คลิปนี้โคตรเร็วเลย จะปิดแล้วทำไงดี ต่อคลิปก็ไม่ได้ ทำไงดีอะ
อืมก็ไม่รู้
ข้ามวันกันดีไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้อัดต่อ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้คนก็ไม่อยู่อีกอะ
ดูอยู่
ผมโดนช็อตกันยิงครับ ชนะแล้วครับจะชนะแล้ว ครับ ผมไม่มีวันย้ายเด็ดขาดนะครับ เพราะถ้าผมกำลังรุ่งเรืองอยู่นะครับ โอ เค ผมไม่ผ่านแล้วครับ อืด โดนจนได้ครับ เจ็บเหลือเกิน มันจะเป็นสปายต่อยตูดมานะครับ มีดนี้มันจะปลอมตัวไม่ได้นะครับ ซึ่งผมคราฟได้มา มีดเนี้ย ไปอะไรที่ สวยมากเลย แป๊บนึงครับ เขียนให้ก็ผิด ผมรีบเกินครับ ใครดูใครดูคลิปนี้อยู่ก็ โปรดกดไลค์และกด ซับสไครบ์ กันด้วย เพราะไม่มีใครกดไลค์ผมเลยครับ
เฮ้ย ยังไม่กดผมจับนมเลยนะ
ผมก็บอก
เพราะอะไร
พูดคนคนยิงอย่างนี้ผมรู้แล้วครับว่าคนเป็นตัวอะไร
เพราะ
เออ ผมเล่นกากเลยไหมครับยังยังไม่จิ้มหลังคนเลย ผมต้องหาที่เผลอให้ได้ครับ
โหตายเลย
ทันนั้นเนี่ยเว้ย เมดิกไม่ไม่ช่วยคนเว้ย
อืม
คุณอยู่ไหนครับ เดี๋ยวผมไปหา
เอือตายแล้ว พอดีว่าผมเล่นสปายไม่เป็น กี่โมงแล้วอ๋อ
อืม
ห้าทุ่ม
อุ้ยเจ็บ
อ้าว ตอนนี้ผมก็ได้เป็นสเกลแล้ว
เจ็บกันเลยทีเดียวนะครับคลิปก็จะจบแล้วเออ ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยว แอดผมมาได้ในทางคารีน่าหรือ Steam นะครับ บางทีมันอาจก็จะ add ไม่ได้
อารีนา
เพราะผมปิดปิด ปิดนะครับ โอ้ ขอฮิวก่อน
ปิดคลิปกันเท่านี้ครับ
พวกเอ๋ยพวกน้อย น่ารักมันน่ารัก วัน จำได้ไหมครับตอนนั้นที่ผมอัดกับเพื่อนสอนโปรแกรมเคนเดเซีย ตอนนั้นผมบอกว่าจะมาเล่นกันใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ
ได้
ผมผมก็เลยมาเล่นวันนี้แต่เพื่อนผม ไม่อยู่นะครับแต่ก็ชนะอย่าง เยี่ยมยอด เยี่ยม เรามาเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์กันบ้างดีกว่านะครับ
เอาคุณยังไม่ปิดใช่ไหม
เป็นด่านมืดเลยแล้วกัน แป๊บนึงนะกินน้ำก่อนแล้วน้ำหมดนะครับ กินหนมก็ได้กินข้าวอิ่มแล้ว แม่ครับ แม่
ไม่ให้กิน
โอเค
ปิดได้หรือยัง บอกสองทุ่มก็สองทุ่มดิ
โอเค
เทอะไร
โอเคครับ
ต้องให้อารมณ์เสีย
ลงแล้วครับลงแล้ว
แต่ไม่เคยปิด
จะหมดเวลาแล้วครับ
หมดแล้วไม่ใช่จะหมด
หนึ่งนาทีครับ ออกมาฆ่าได้เลยครับ นี่เห็นไหมครับออกมาฆ่าได้เลย ถึงว่าดวงเจ็บจัง เราเราเก็บแล้วแป๊บ มัมมัมมัมแค่นั้นเอง Bad boy bad boy hello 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 And mama don't care A bad boy it's a bad boy it's a bad boy Hello hello mama mama care care ผมจะเล่นให้ดูแบบกากๆให้ดูเลยนะครับ
โอ้โห งั้นผมแน่
โอ้ยเจ็บ คุณอยู่ทีมไหนครับ
เออ อยู่ทีมน้ำเงินครับ
ผมอยู่ทีมแดงครับ
นะครับคุณ ผมไม่เห็นคุณ
อุ้ยตายครับ ไว้ตายเลย ไว้ตายกันเลย
คุณเปลี่ยนรหัส
ไว้ตายไว้ตายกันเลยทีเดียวนะครับ ผม
คุณเปลี่ยนรูปภาพแล้วเหรอ
ก็รูปภาพธรรมดาได้แหละครับ
คุณเปลี่ยนเป็นรูปอะไร
ปันมัวครับปันมัวครับ เดี๋ยวโดน ใครมาจะมาเข้าร่วมกลุ่มครับ ฝั่งแดงเต็มเลยครับใครจะมาเข้าร่วมกลุ่มครับใคร แบบนี้เราเหมาะสม มาเวงปุ๊บตายตอนนี้หรือชนะมันก็ ไม่ทันหรอก เนี่ยว่าแล้ว แค่นี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
คุณเล่นอยู่